ขออัญเชิญ บทพระราชนิพนธ์ ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก บทละครพูดคำฉันท์เรื่อง มัทนะพาธา ที่ได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสร ในด้านบทละครพูดคำฉันท์ และยังได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในหนังสือดีหนึ่งร้อยเล่มที่คน Thai ควรอ่าน
โสมทัต เจ้าจงขุดไปปลูกใกล้ๆอาสมละกัน ลูกคือดอกไม้งามต้นนั้นใช่ไหม จงเล่าให้พ่อฟังเถิดว่าเหตุไฉนจึงต้องกลายเป็นดอกไม้เช่นนี้
ลูกมีชื่อว่ามัทนา เดิมเป็นเทพธิดาบนสวรรค์ แต่ต้องคำสาปของเทพบุตรสุเทษ จึงลงมาเกิดยังแดนมนุษย์ ในร่างของดอกไม้สุวรรณ นามว่า กุพกะ หรือกุหลาบ ยามใดที่คืนวันเพ็ญ ลูกจึงจะมีร่างกายเป็นมนุษย์ได้ ในช่วงเวลาชั่วข้ามคืนเจ้าค่ะ
เทพธิดามัทนา เทพบุตรสุเทษณ์ นายของข้าพระองค์ มีใจรักใคร่นางอย่างยิ่ง แม้ข้าพระองค์จะนำภาพธิดาโฉมงามหยาดฟ้ามาให้ชมเพียงใด แต่เทพบุตรสุเทพก็ยังพร่ำเพ้อถึงแต่เทพธิดามัทนาองค์เดียว ขอพระนางโปรดตอบรับความรักของนายกระหม่อมด้วยเทอญ
เทวะ เหตุใดพระองค์ทรงแกล้งลักพาหม่อมฉันด้วยอาถรรพ์พระเวท แล้วยังบังคับให้หม่อมฉันต้องรักใคร่พระองค์เช่นนี้ หม่อมฉันอับอายชาวฟ้าเหลือเกินแล้ว
ฟังก่อนมัทนา พี่ไม่อาจทนความร้อนรุ่มในใจได้ จึงจำใจต้องลักพาตัวเจ้ามาด้วยวิธีนี้ ขอเพียงแต่เจ้าตอบรับไมตรีจากพี่ แล้วเจ้าต้องการสิ่งใดพี่จะไม่ขัดใจเจ้าเลย ไม่ว่าจะเป็นวิมานแก้วเจ็ดชั้น นางกำนัลข้ารับใช้มากมาย น้องต้องการอะไรพี่จะให้มัทนาทุกอย่าง
อันชายหญิงประกาศคำว่ารักกันได้นั้น ความรักต้องเกิดขึ้นพร้อมกันทั้งสองฝ่าย หม่อมฉันมิอาจกล่าวเท็จได้ว่ารักพระองค์ เพราะไม่เคยคิดถึงเรื่องนั้นเลยแม้แต่น้อย ทรงคำนึงถึงศักดิ์ศรีของหม่อมฉันบ้างเถิดเพคะ หม่อมฉันไม่อาจรักพระองค์ได้ เช่นเดียวกับดวงตะวันที่ไม่อาจขึ้นทางทิศตะวันตกได้ ข้าบาทขอลา
ชิชะ นางโฉมงามมากลิ้น หญิงอื่นล้วนหมายปองในตัวข้า แต่เจ้ากลับผลักไสไร้เยื่อใย เจ้ามีชายอื่นในดวงใจแล้ว หรือว่าเจ้าไม่รู้จักความรักกันแน่ ข้าขอสาปให้เจ้าไปเกิดยังแดนมนุษย์ จนกว่าจะรู้จักความรัก หวังว่าเจ้าอยากเกิดเป็นอะไร หืม
ขอบพระทัยพระองค์ที่ทรงเมตตา ให้หม่อมฉันเลือกได้ว่าอยากเกิดเป็นอะไร ถ้าเช่นนั้น หม่อมฉันขอเกิดเป็นดอกไม้ที่ไม่เคยปรากฏบนแดนมนุษย์ แต่ขอเป็นดอกไม้ที่งดงามและมีกลิ่นหอม อย่างน้อย หม่อมฉันคงสร้างประโยชน์อะไรได้บ้างเพคะ
ท่านมายาวิน ท่านเห็นว่านางควรจะไปเกิดเป็นดอกไม้ชนิดใดกันเล่า
ดอกไม้ลักษณะที่พระนางกล่าวนั้น มีแต่ในอุทยานสวรรค์ หาได้ปรากฏในแดนมนุษย์ไม่ ดอกไม้นั้นมีนามว่า กุบชกะ หรือกุหลาบพระเจ้าค่ะ รอบต้นมีหนามแหลมคม ประดับคล้ายเข็ม ดอกไม้ชนิดนี้มีสีสันเหมือนแสงอาทิตย์ยามรุ่งอรุณ หรือจะเปรียบกับแก้มแดงระเรื่อของดารุณียามเขินอาย เมื่อบานเต็มที่เกสรจะส่งกลิ่นหอมขจรไกล เป็นแหล่งอาหารให้ผึ้งทั้งหลายได้คอยดูดน้ำหวานจากเกสร กลีบดอกยังเป็นยาสำหรับมนุษย์ ช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดีพระเจ้าข้า
ดีละ ข้าจะให้นางเป็นดอกไม้นั่น ด้วยอำนาจแห่งข้า ขอสาปให้เทพธิดามัทนา ไปเกิดเป็นดอกกุหลาบกลางป่าหิมวันในแดนมนุษย์ เมื่อถึงคืนวันเพ็ญจึงจะกลายร่างเป็นคนได้เพียงหนึ่งคืน เช้ารุ่งขึ้นก็จะกลับเป็นกุหลาบเรื่อยไป แต่เมื่อใดที่นางรู้จักคำว่ารัก จึงจะกลายเป็นมนุษย์ได้ตลอดกาล และหากนางเป็นทุกข์เพราะรักนั้น จนไม่อาจทนได้อีกแล้วไซร้นางจะต้องมาอ้อนวอนข้า จึงจะพ้นจากคำสาปทั้งปวง
ลูกเอ๋ย จงอย่าวิตกไปเลย พ่อจะคุ้มครองป้องกันภัย และเลี้ยงดูเจ้าเป็นอย่างดี ทั้งยามเป็นดอกไม้ และยามเป็นมนุษย์ ลูกจงอาศัยในสำนักของพ่อ ต่อไปนี้ทุกคนคือพี่น้องของเจ้าทั้งหมด
จิตรเสน เจ้ารู้หรือไม่ว่าเหตุใดนางจึงไม่ปลงใจรักข้า
เรื่องนี้กระหม่อมว่าถามท่านมายาวินจะดีกว่าพะเจ้าค่ะ
เหตุที่พระนางไม่ยินดีในรักของพระองค์นั้น เป็นเพราะเมื่อภพก่อน พระองค์ทรงเป็นราชาผู้ครอบครองนครปัญจาล คราวหนึ่งทรงให้อำมาตย์ถือราชสาส์นไปทูลขอพระราชธิดามัทนาจากพระราชาสุราษฎร์ซึ่งเป็นนครข้างเคียง แต่พระราชาสุราษฎร์ไม่ทรงยกให้เพราะพระธิดามัทนายังไม่ปรารถนาจะมีคู่ครอง พระราชาปัญจาลพิโรธที่ไม่สมพระทัยจึงสั่งให้ยกกองทัพไปประชิดกำแพงเมืองของพระราชาสุราษฎร์ทันที โดยมีคำท้าทายว่าหากไม่ทรงมอบองค์พระธิดามัทนาให้ ก็จะโจมตีเมืองของพระราชาสุราษฎร์ให้ย่อยยับ เมื่อมัทนาทราบความว่าพระนางเป็นต้นเหตุแห่งความยุ่งยากทั้งปวง จึงวิงวอนพระบิดาให้ส่งตัวพระนางไปเพื่อยุติสงคราม บ้านเมืองและราษฎรผู้บริสุทธิ์จะไม่เดือดร้อน แม้พระบิดาจะทรงห้ามอย่างไร พระนางก็ไม่เปลี่ยนพระทัย ในที่สุดพระบิดาก็ทรงยินยอมส่งตัวพระนางไปเป็นบาทบริจาริกาของพระราชาปัญจาล หากแต่เมื่อเสด็จถึงเมืองปัญจาลแล้ว พระธิดามัทนาก็กราบทูลต่อหน้าพระพักตร์ว่า
ขอบพระทัยเหลือเกินที่ทรงไว้ชีวิตพระบิดาของหม่อมฉัน แต่หม่อมฉันได้ถือสัตย์ปฏิญาณเป็นมั่นคงแล้วว่าจะไม่ยอมฝืนรักใครโดยที่ในใจไม่ได้รู้สึกเช่นนั้น แต่ที่หม่อมฉันยอมถวายตัวติดตามพระองค์มาสู่เมืองนี้ เป็นเพราะเป็นห่วงชีวิตของเสด็จพ่อและราษฎรของสุราษฎร์นครมากกว่า เมื่อหม่อมฉันได้ปกป้องพวกเขาแล้ว บัดนี้หม่อมฉันขอทูลลา
ยังไม่ทันที่พระราชาปัญจาลตรัสประการใด พระธิดามัทนาก็ชักปิ่นปักผมจากพระเมาลี ชูขึ้นและแทงลงกลางอกอย่างรวดเร็ว สิ้นพระชนม์ทันที พระราชาปัญจาลเสียพระทัยยิ่งนัก นับตั้งแต่นั้นพระราชาปัญจาลก็มิทรงข้องเกี่ยวกับทางโลกอีกเลย มุ่งแต่ปฏิบัติธรรมตราบจนสิ้นพระชนม์ พระราชาปัญจาลได้ถือกำเนิดเป็นเทพบุตรสุเทษบนวิมานแห่งนี้ ส่วนพระธิดามัทนาได้เกิดเป็นเทพธิดาเช่นกัน เพราะผลบุญที่สละพระชนม์ช่วยพระราชบิดาและราษฎร แต่เศษกรรมเก่าในอดีตชาติยังคงเหลือ จึงส่งผลให้พระองค์ยังรักและต้องการเทพธิดามัทนามาเป็นชายา ขณะที่เทพธิดามัทนาก็ยังคงไม่ยินดีในรักของพระองค์เหมือนเดิม
เรื่องในอดีตจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ เมื่อข้ารักนาง ข้าก็จะทำให้นางรักข้าจงได้
แจ้งเจนไตรเพทพิสาร อีกทั้งปุราณคัมภีร์ก็รู้ตามควร อีกว่องไวในกระบวน อาวุธที่ถ้วน ทุกอย่างในทางยุทธกล สันทัดอัดวาโกศล พระรูปวิมล สิริโสภาคสันพาง
ที่แห่งนี้ช่างร่มรื่นดีจริง เราจะพักแรมที่นี่ได้หรือไม่
ข้าพระองค์สอบถามนายพรานแล้ว ได้ความว่าที่บริเวณนี้เงียบสงบก็ด้วยอานิสงส์จากพระโยคีผู้ทรงสรรพวิชาท่านหนึ่ง ตอนนี้พวกพรานได้ล่วงหน้าไปยังสำนักของท่านเพื่อขออนุญาตตั้งพลับพลาและตรวจเส้นทางให้เสด็จไปกราบนมัสการได้โดยสะดวกพระเจ้าค่ะ
ดีมาก คืนนี้ก็ตรงกับคืนเพ็ญเสียด้วย ได้ค้างแรมกลางป่าเช่นนี้ช่างเป็นสุขนัก
โห ลูกพ่อ ชะตาของเจ้าตกที่นั่งจะได้โชคลาภอันยิ่งใหญ่ แต่ก็จะได้รับทุกข์หนักเพราะลาภนั้น อีกไม่นานพ่อคงไม่ได้เห็นเจ้าอีกแล้ว
พระบิดาเจ้าขา ลูกนำผลไม้มาถวายเจ้าค่ะ เอ หรือว่าลูกมารบกวนขณะเข้าฌาน ลูกต้องขออภัยด้วย เพียงเพราะลูกอยากมากราบพระบิดาเจ้าค่ะ กว่าจะถึงคืนวันเพ็ญแต่ละครั้ง ช่างนานนัก คราวนี้ลูกขอปฏิบัติธรรมพร้อมพระบิดาเหมือนเคยนะเจ้าคะ
ข้าขอพรจากเทวะทั้งหลาย โปรดจงดลบันดาลให้ลูกข้าปลอดภัย อย่าให้นางจากไปอย่างทุกข์ทรมานเลย
พระบิดาเป็นอะไรไปหรือเปล่าเจ้าคะ ลูกเห็นท่านวิตกกังวลเหลือเกิน โปรดแจ้งแก่ลูกเถิด ดีร้ายอย่างไรเผื่อลูกจะช่วยได้บ้าง
ลูกรักเอ้ย ตั้งแต่เจ้ามาช่วยปรนนิบัติพ่อก็ชื่นใจยิ่งนัก แต่บัดนี้ชะตาเจ้าถึงคราวต้องจากพ่อไป อันเป็นธรรมดาของหญิงสาวเช่นเจ้า ที่จะมีชายหนุ่มมาหมายปอง
เหตุใดพระบิดาจึงกล่าวเรื่องที่เป็นไปได้ยากเช่นนั้นเจ้าคะ ท่านก็ทราบดีอยู่แล้ว ลูกอยู่กลางป่า ไม่สุขสมบูรณ์เหมือนหญิงอื่น แล้วชายใดเล่าจะรักหญิงที่เป็นมนุษย์เพียงหนึ่งวัน คืนต่อมาก็ผิดเพศเป็นกุหลาบมากหนาม ได้เห็นหน้าเราเพียงคืนหนึ่ง พระบิดาจงคลายวิตกกังวลเถิดเจ้าค่ะ
ท่านผู้นี้คือท่านสุภางค์ เป็นนายทหารของพระราชาชัยเสน ซึ่งบัดนี้ได้มาตั้งพลับพลาบริเวณอาศรมขอรับ
ลูกเอ้ย เจ้าจงไปเตรียมเครื่องข้าวหวาน ไปเลี้ยงรับรองพระราชาและเหล่าทหารเถิด
เจ้าค่ะ
สตรีโฉมงามผู้นั้นเป็นใครมาจากไหนหรือ
ข้าอยากเห็นหน้านางยิ่งนัก
ข้าวปลาอาหารเตรียมเสร็จแล้วเจ้าค่ะ
สุภางค์เอ๋ย เมื่อครู่ข้าฝันไปหรือว่าเป็นความจริงกันแน่ ที่จู่ๆก็มีนางสวรรค์มาเชิญไปกินอาหาร
เมื่อก่อนเราฤช่างอวดดี มิเคยลุ่มหลงชายใด เพราะคำว่ารักที่บุรุษเอ่ย มีแต่ความลวง ไม่ช้าก็จะทอดทิ้งให้หญิงเศร้าระทม เพราะหมายปองสตรีอื่นไม่รู้จบสิ้น แต่เหตุใดครานี้ใจข้าถึงหวั่นไหวกับราชาผู้นั้นได้ น่าละอาย โอ้ ยิ่งคิดแล้วข้าก็อยากร้องไห้ จันเจ้าขา หากสิ้นคืนนี้แล้ว ข้าจะต้องกลับร่างเป็นกุหลาบ ไม่มีทางอื่นใดเลย ที่จะทรงได้รู้ความในใจว่า ข้าภักดีต่อพระองค์เพียงผู้เดียว
ข้าก็เช่นกัน ข้ารักเจ้าจนมิอาจหักใจได้อีกแล้ว
พระองค์คงสดับถ้อยคำของคนเพ้อเสียแล้ว หม่อมฉันไม่สมควรเลยจริงๆ ขอทูลลาเพคะ
เดี๋ยวก่อนมัทนา พี่ยินดีเหลือเกินที่ได้ฟังว่าใจเจ้ากรุณาต่อพี่เพียงใด เมื่อเจ้าคว้าเอาดวงใจของพี่ไปเสียแล้ว เจ้าจะกล้าทิ้งให้พี่ตายเชียวหรือ
พระองค์มิทรงโกรธหม่อมฉันก็เพียงพอแล้วเพคะ หม่อมฉันเป็นชาวป่า ไม่รู้ขนบธรรมเนียมใดๆ คงมิอาจสู้หญิงชาววังผู้งามพร้อมได้
อย่ากล่าวเช่นนั้นเลย พี่มิอาจรักหญิงอื่นใดเทียบเท่าเจ้าได้อีกแล้ว พี่จะสาบานต่อหน้าพระจันทร์ แต่พระจันทร์มีข้างขึ้นข้างแรมย่อมเปลี่ยนแปลงได้ง่าย แม้พี่จะสาบานต่อดารา แต่เรานั้นจากไปเมื่อยามรุ่งอรุณ ทำอย่างไรเจ้าจึงจะเชื่อพี่
สาบานต่อพระองค์สิเพคะ เพราะแม้นสาบานต่อสิ่งใดก็ไม่เท่ากับความซื่อตรงของพระองค์เอง
ข้าราชาชัยเสนขอสาบานว่าจะรักนางมัทนาไม่เปลี่ยนแปลงตราบจนชีวิตของข้า ยามตื่นก็จะมองนางเป็นคนแรก แม้ยามหลับก็จะฝันถึงนาง จะมองในตานางแทนการชื่นชมแก้วมณี จะสูดกลิ่นกายนางต่างเครื่องหอมสุคนธรส เราจะเคียงข้างไม่ห่างกันสักเวลา พี่กล่าวเช่นนี้ แล้วเจ้าจะยอมรับรักจากพี่หรือไม่ ข้าจะขอเจ้าแต่งงานในวันรุ่งเช้า